สวัสดีครับ พวกเรา ในวันนี้นะครับได้ยกตัวอย่างผู้นำ ในดวงใจนะครับก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือว่าคุณทิมนั่นเองครับ โดยที่พวกเรา จะยกตัวอย่างเป็นสี่หัวข้อหลักๆคือบุคลิกภาพ ประสบการณ์ ลักษณะการทำงาน และก็วิสัยทัศน์ครับ โดยกระผมนายธีธัช มานิตย์ครับ
ดิฉันนางสาวรชนีกร ไทยใจอุ่น
ดิฉันนางสาวปวีร์ฐิตา ศักดิ์ธนนภัทร์ค่ะ
ดิฉันนางสาวสิริรัชญาหวั่นนะค่ะ
กับผมนายจิรภัทร ทิพย์พนาพันธุ์ครับ เราจะมาเริ่มในหัวข้อที่1นะครับ ด้านบุคลิกภาพของคุณพิธานะครับ 1. การยิ้มครับผม ซึ่งการยิ้มเนี่ยจะเป็น first impression นะครับ ก็คือถ้าเรายิ้ม สิ่งแรกที่ผู้คนจะเห็นก็คือ จะประทับใจครับผม หัวข้อที่2นะครับ การใช้มือประกอบการพูดครับ แน่นอนครับว่าการพูดเฉยๆเปล่าๆจะ ไม่มีผลต่อผู้ฟังครับ ซึ่งการมีมือมาประกอบเนี่ยจะเป็น ตัวช่วยได้ดีครับผม แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับเป็นการสบตาครับ แน่นอนครับพูดคุยกันต้องสบตาครับ ถ้าไม่สบตาก็จะ ไม่มีความน่าเชื่อถือครับผม
หัวข้อที่สองนะคะ ประสบการณ์ของคุณพิธาค่ะ ลำดับแรกนะคะ เขาเรียนจบมาจากรัฐศาสตร์ป.โทม.ฮาร์วาร์ดค่ะ สองเขาจบมาจากป.โท MIT ค่ะ แล้วก็ที่บ้านทำธุรกิจน้ำมันรำข้าว แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของฝ่าย พรรคฝ่ายค้านค่ะ
ค่ะ3ลักษณะการทำงานนะคะ Work Life Balance นะคะ2เป็นผู้รับฟังที่ดีค่ะ3เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน4มุ่งเน้นให้เกิดความคิดใหม่ๆ5เอ้ยและสนับสนุนการปฏิรูปการเมืองค่ะ
สี่นะคะ วิสัยทัศน์นะคะ เป็น การเมืองดี ปาก ท้องดี พัฒนาและคืนที่ดินให้กับประชาชน ยอมรับในความหลากหลายค่ะ
ครับในเมื่อเราทราบ ด้านต่างๆของคุณทิมพิธาแล้วทั้ง 4 ด้านไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพประสบการณ์งาน ลักษณะการทำงาน แล้วก็ vision นะครับ เราจะเห็นได้ว่าการแบ่ง part ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ ศึกษาในอดีต ปัจจุบันก็เป็นยังไงบุคลิกภาพปัจจุบันเป็นยังไง แล้วก็วิสัยทัศน์ในอนาคตของเขาจะทำอะไรบ้าง ต้องบอกกันว่า ถ้าอ้างอิงจากเนื้อหาในอดีต หรือว่าผู้นำในอดีตเนี่ยการที่มีร่างกายที่ใหญ่ตัวใหญ่กำยำ ที่บ่งบอกถึงความผู้นำเนี่ย ในยุคสมัยนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป เช่น มีการยิ้ม มีการใช้มือประกอบท่าทาง และก็มี eye contact อย่างเช่นท่าทางการประกอบการใช้มือของคุณทิมพิธาเนี่ยก็เช่นว่า ถ้าเกิดว่าทำมือเป็นรูปจับลูกบาสอย่างนี้จะแสดงถึงความหนักแน่นถ้าผายมือออกอย่างนี้จะเป็นการรับฟังความคิดเห็นหรือว่าการเข้าถึงได้ง่ายหรือว่ามีการ eye contact ก็จะช่วยให้ ครองใจคนได้ง่ายขึ้น ทางด้านประวัติการทำงานครับหลังจากที่คุณทิมพิธาได้จบจาก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้านการบัญชีแล้ว ใน ระดับปริญญาตรี เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ ก็ได้เข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัย ขออภัยครับได้ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัย ฮาร์วาร์ดแล้วก็ MIT ครับใช้เวลา2 ปี โดยมุมมองของทิมพิธาในตอนนั้นเนี่ยบอกว่าการที่เราจะเข้าไปทำงานในภาคของเอกชนและภาครัฐพร้อมกันจะทำให้เห็นเหรียญทั้งสองด้านครับ พร้อมกับตอนนั้นเนี่ยได้ทำธุรกิจของที่บ้านด้วยเป็นธุรกิจน้ำมันรำข้าวซึ่งอยู่ในช่วงวิกฤตณช่วงเวลานั้นที่คุณพ่อของคุณทิมพิธาได้เสียชีวิตลงไปทำให้เกิดแรงกดดันในการทำงานในภาวะความเป็นผู้นำครับ ซึ่งปัจจุบันก็ทำงานอยู่เป็นพรรคฝ่ายค้านประธานที่ปรึกษาครับ โดยลักษณะการทำงานเนี่ยก็จะเน้นที่การ work life balance หรือว่าการแบ่งสมองพักสมองการควบคุมจิตใจและก็ รักษาร่างกายนั่นเอง การเป็นผู้ฟังที่ดีก็จะส่งเสริมให้กับประชาชนในการออกความคิดเห็น เป็นกระบอกเสียงและที่สำคัญที่ พวกเราเนี่ยอยากจะนำเสนอวันนี้ก็คือว่า ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยได้นำสื่อเทคโนโลยีโซเชียลมีเดียต่างๆเช่น TikTok Facebook YouTube ในการเสนอนโยบายของพรรคหรือว่า vision ของตัวเองออกมา ทำให้เห็นถึงวิวัฒนาการในทางทฤษฎีของตัววิชาว่า ผู้นำเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยได้ และในเรื่องของวิสัยทัศน์ การเมืองดีปากท้องดีเป็นวิสัยทัศน์ของคุณ ทิมพิธาและพรรคก้าวไกล การพัฒนาที่ดินและก็การยอมรับความหลากหลายเช่น LGBTQ+ การสมรสเท่าเทียมหรือสุราก้าวหน้าก็จะเป็น นโยบายหลักๆของเขาครับ สุดท้ายนี้พวกเราขอกล่าว คำคมแล้วกันครับของคุณทิมพิธาจากหนังสือที่ว่าชีวิต ไม่เคยหยุดนิ่งอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ชีวิตแบบไปข้างหน้าหรือจะใช้ชีวิตแบบวนอยู่กับที่ประเทศไทยก็เช่นกัน ขอบคุณครับ